โอ้ my ear
ให้ขำอะไรอ่ะ
นี่มันด่าน Secret Hexagon
เดินกลับเดินกลับพี่เบส
เอาเจลเนี่ย
โอ้ยเอาพี่
โอ้ยน้องเพชร
กูก็จะไม่ ไอ้น้องพี่
ทีมกันเป็นต้น
วิ่งแล้ววิ่งแล้วล็อกออนล็อกออนล็อกออนแล้ว
ไกลใครเดินเข้ามาใกล้ถีบเลยนั่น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  เออ
โอ้นั่นนั่นนั่นน้ำส้มน้ำส้ม NPC ไม่มีทางเดินมาตรงนี้ใครเข้ามาผมถีบผมบอกก่อน
เขาเดินสวนกันไปแบบไม่ทำอะไร
กายเขาจ้องจะเล่นคน ทำไมพี่เอกบินวอล์กแล้ว
พี่มันรู้แล้วพี่มันรู้แล้ว
นี่ไงเอา
เอา
เอา
แลกกันเลยดีแลกกันเลยดี
กูบอกแล้ว
อะไร
เฮ้ย น้องเพชร
แล้วพี่รู้ได้ไงว่าเป็นหนู
มันตัว
มากใกล้มากใกล้มากสุดๆพี่โบเต้
เฮ้ยเอา
โอ้พี่กาย spoil เกิน
เดี๋ยวพี่เจมส์ก็ spoil ทำไมพี่เจมส์ไม่โดน
ไอ้เต้
แล้วพี่เจมส์เอเปซาซาเกโย
Fuck you fucking turtle ตำรวจจับขโมย
แล้วผมก็จะตายพี่เจมส์ตรงนั้น แล้วถ้าแบบน้องวี
เป็นตำรวจ
คลาสช็อต
โอ้หนูเป็นโจรอีกแล้ว
ว่า you are
ตำรวจ
ต้องมีเพชร
ไปแล้ว ไอ้หัวเขียวแน่ๆเลย
มันมี NPC ธรรมดามายืนแบบดูเพชรด้วยเหรอวะ
ใช่มีพี่
มี
อย่าให้รู้นะ
แพทเนียนนะเนี่ยแพทอะ
ไอ้หัวเขียวหัวเขียวคนนั้นเลยพี่ซ้ายมือไม่ใช่คนนี้
นี่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยไปก่อน
ในห้องมีเพชร
เฮ้ยทำอะไร
แล้วใครไปบอกว่าในห้องมีเพชรโดนเลย
จุก
เฮ้ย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 
จุกข้างหน้าเลยไก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้เมเต้เดินไป
เฮ้ยเดี๋ยวมี3กล่องอ่ะเนี่ย
นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นเลย
killer camp
ไอ้เหี้ย
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นห้องนู้นห้องนู้นผมเห็นแล้ว
ไปไหนเร็ว
นี่แน่
อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ลัวอย่าไปกลัว เราเดินข้างตำรวจเนี่ยเนียนเนียนโคตร
ตรงไหนไกล
นึงพี่ผมหาอยู่
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวใครเป่านกหวีดอะ
ทำเป็น มอง
ทำเป็นบอลแล้วไม่ถีบใครน่ะ
เดี๋ยวเจมเห็นด้วยเหรอ
อยู่ดีๆก็สงสัยเฉยเลย
โคตรเนียน
อยากเป็นตำรวจมั้งอ่ะไม่เคยเป็นเลยอยากถีบบ้างอ่ะ
ไม่ทราบ
มาอยู่ไหนมาวะไม่เห็นได้ไงเนี่ย
เฮ้ยมา
เฮ้ยผมเป็นโจร
ไปก่อนเลย
นี่เลยตรงนี้
ใครใครใคร
เอาไม่ใช่ อันนี้นะ
ใคร
ไล่ถีบ
เดี๋ยวพี่เพิ่งถีบไป
ไปไหนกาย
ที่หมายแล้วเหลือโจรคนเดียวนะเนี่ย
ไปไหนวะตรงเนี้ย
อ้าวเดี๋ยวพี่เบสทำไมพี่โหดจังเลย
จบอย่างไว
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
ตำรวจมาพี่ตำรวจมาตำรวจมาพี่เอก
หนังเขาเลย
ตำรวจมาผมบอกพี่แล้ว
เข็มสุกเข็มสุก
เฮ้ยจังหวะที่ได้จังหวะที่ได้ช่วยเลย
เฮ้ยช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลย
ได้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 
เน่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 
โอ้ย
ไป
เอาละได้เวลากระทืบ
เปิดก่อนได้เปรียบ ไม่มีอะไรตัวเนี้ยฮะใครใคร แหมเอาเพชรไปหมดเลยแล้วเดินเนียน
โจนี่นะ
คนนี้ด้วย
คนนี้
ไปไหนไปไหน คนนี้คนนึงเนี่ยไปไหนไปไหน โอ้โหเอาเพชรสเกี้ยงเลย
น้องพีสวยเลยน้องพีสวยเลยน้องพีน้องพี
เฮ้ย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 โอ้
สวยครับ
โอ้ยเดี๋ยวใครใครใคร
แยกกันแยกกันแยก
ใครใครใคร น้องพีไปไหน ไปไหนคนเนี้ย คนนี้หรือเปล่าเอ้ย
อะไรอะไรมากันเลย
ไม่ต้องมาอยู่ตรง
ตำรวจขั้นเลย
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นนะเห็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดินแปลกๆว่ะ
เฮ้ย
ดู
แม่งเลยเจอแต่ตำรวจครับ
เฮ้ย กอง
อะไร
เหลือหกกอง
หกกองเลยหกกอง
เฮ้ยใครเนี่ยใครเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไปเล่นท้องทีมาเลย
แจ้งความมันคลั่งแล้ว
ไอ้เนี่ย
อีกแล้วเหรอเดินผ่าน
ดมเพชรทำไม
เดินผ่านเลยไอ้จะมาช่วยไง
เฮ้ยหัวส้มคนนึงหัวส้มคนนึงหัวส้มหัวเขียว
ไป
เฮ้ยช่วยได้ช่วยได้ ไม่หรอกนะเธอไม่ต้องกลัว
มาแอบมองนี่เอ้า
มันได้เหรอไอ้เต้
มึงอย่าแคปศพ
ไอ้เหลือ3 อันเองเหลือ3 อัน
เดี๋ยว
โทรเบอร์ไม่โทรใจเอ้า
เจอคนเลิกลักเจอคนเลิกลัก
ไปเอาเพชรดีกว่าดูจากทรงลามอ่ะ
เฮ้ยเต้ชูกูได้ตรงนี้ดู
ไอ้เจกูบอกกูไปเอาเพชร
เฮ้ยไอ้โจรไอ้โจร
พี่เบสดีปะ
เฮ้ยอย่าวะโอ้ยแม่งหนีกันจับกุมไปนั่นเอง
จะไปไหน
Hold up, wait a minute.
เฮ้ยใคร
ไปไหน
เฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว ตำรวจครับไม่มีวางออก
สองกอง อย่า
กายพี่บอกเลย
เฮ้ย กาย ทำเป็นเอามือไปยื่น
แสดงว่าอยู่แถวกลางเหรอแถวตรงกลางแหละยังไปไหนได้ไม่ไกลครับ
เฮ้ ยมายืนมองเพชร
เฮ้ย เย้
เย้
เชี่ยมันเนียน
เห็นนะเห็นนะเห็นนะคนนั้นน่ะ ทำเป็นยืนก่อนนะทำเป็นยืนก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เบส AFK
ทำเป็นยืนก่อนนะ
เห็นนะ
ทำเป็นยืนก่อน
แล้วไงแล้วไงแล้วไง
ไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้แล้วเว้ยเฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ได้ยัง
เจมส์เร็วเจมส์
โอ้ย
ยืนจุ่มไอ้นี่ก็มองหนวด
ผมเนียนผมเนียน
Hey yo what the fuck
เหลือ3แล้วนะ
โอ้ลีแครบเฮ้ยใครยกมือ
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
เป็นบอลพี่
นี่เราต้องคอแตกงี้ยันเที่ยงคืนนะ
ผมมีเทคนิคโจรมานำเสนอเราได้
ใครเกิดข้างตัว ใครเกิดข้างตัว
ใครอยู่ข้างประตูนั้นน่ะ
ไอ้โน้ต
แต่กู โดนจับอยู่เด็ม
โอ้ย
ช่วยด้วย
ผมโดนจับไกลขนาดนี้ได้ไง
แล้วกู
ถีบทะลุมิติ
ได้ไงวะ
เฮ้ยไอ้หนวดอีกแล้ว
Shit! Shit! Fuck me! Fuck me!
ถีบทะลุเลยหนวด
What the fuck? เออโดนไกลมาก
ไอ้สัตว์สักโยนขโมยเพชรอยู่
ไปก่อน
โอ้ยผิด
เอ๊ะมาช่วยกูก่อน
กูเป็นตำรวจเลยดิยังเดียนอยู่อีกนะฮะ
ใครอ่ะคนดึงคือใครอ่ะ
คนเดียวคนเดียว
แพทมาถีบคนนี้หน่อยแพทตรงมาเร็วข้างหลังข้างหลังข้างหลังตรงมา ตรงมาตรงมา
เอาเลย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 
คนเนี้ยซาซากิโยเนี่ยเอาหน่อยเร็ว เอา ไอ้ลุงนวดเดินไปไหน
ไป
ใช่หรือเปล่าวะ
ทำไมถึงเปิดประตูออกมาลุงฮะทำไมถึงเปิดประตู
ลุงหนวด
ตรงไหนเปิดประตู
ทำตัวน่าสงสัย
กล่องเดียว
เฮ้ยใคร ใคร หมดหมด
กล่องเดียว
เฮ้ย
กล่องเดียว
กล่องสุดท้ายกล่องสุดท้ายเอาเลยกล่องสุดท้าย
เขาวิ่งไปอีกฝั่งแล้วไม่ต้องช่วยไม่ต้องช่วยเอากล่องฝั่งที่เขาเพิ่งไปเขาเพิ่งไป
เฮ้ย อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ชนะแล้วเว้ย
เย้ ซาซาเกย
คนสุดท้ายอ่ะ
เหลือพี่นั่นแหละ
อุ้ยหายหมดแล้วหายหมดแล้วเนี่ย
ตรงนี้เก็บได้พี่เอกตรงนี้เก็บได้
ไม่ใช่กู
เนี่ย
พี่จัดเลย
เยี่ยม ตำรวจข้างจริง
เฮ้ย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 อะไรอะไร
ซาซาเก
ซาซาเกย
ไอ้ลุงนี่ไปไหนไอ้ลุงไอ้ลุง
มีบอสมาชุบ
ไม่ได้นะ
ไอ้ลุง
Hello there.
มันมีบอสมาชุบอ่ะ
กูแน่
เฮ้ยพี่ผือตื่นแล้ว
Okay.
สวย
ตื่นหมดเลยตื่นหมดเลย
อุ้ยโดนตื่นหมดเลย
Okay.
บูอะอะ
เฮ้ย
เก็บหัวใจเฮ้ย
อ้าวกูตีผิดหมด
ก่อน
ไปอยู่ไหนเนี่ย
ไอ้
แม่งมีชุบหมูด้วยด้วย
ไอ้ซิจุกะ
ไม่หมูเว้ยที่มันมีสองคน